เนย
ป้ากระเป๋าเงินพอแน่
สบายดีพี่น้องพ่อน้องลีด
ไปไปเอากระเป๋าเงินให้พ่อดาว
มีมีงานในพ่อน้องลีดเฮ็ด
เนย
แต่ว่า
เบิกเงินก่อนอีกแล้ว
งาน <laughs> คือเก่าคือเดิมหั่นแหละบ่เว้าหลาย
อ่าขอบใจหลาย
อ่ะแล้วสีเขียวเออ
อืม
นับเบิ่งก่อนดู
เอาขอ
น้องมังกรพุ่นแหละ พากันไปบังคอยไปเด้อพากันคอยขี่เด้อ
พ่อในเงินไปตึกขนมหัวหยังพัน
ๆเออ รถก็รถมัน
ว่าเคยได้นะพ่อใหญ่เนาะ
อืม
น้าแม่เขาบ่คอยได้
ลูกสาวหลาเจ้าแหละ
มันเป็นลูกหลานเจ้า
สาวหลาเจ้ามันก็ ไปอยู่ในครัวแล้วจะไปเห็นสาวหลา
ใครมาให้แน่ไปย้อยเอาไปต้องใครก็ได้ไปเลยไปเลย
เอาออกแน่ส่งเสือน่ะเต็มอยู่
ตั้งแต่แล้วนะ วัฒนัดใด <laughs> ทั้งหนาก็มี
จะแก้ไปแก้มานะได้เอาออกไหมเนย
ทั้งหลังก็มี ก็เป็นบ่าแห้งนะคือ
พอเข็มก็ลืมมันกระเป๋าเงินอยู่ห้านสีเขียวไปซื้อน้ำให้ลูก
เงินหลายโปดจกออกจบเรือ เงินหมดลืมกระเป๋าเลย
เหลือเท่าไดกระเป๋าเดือน
ฮะ
ในกระเป๋าเหลือเท่าได
มันหอดซิปเศร้าพันอยู่บ่มันสิหอดบ่หอดสำนะ แล้ว
ก็เป่าเป่า
มีใบลอยนำบ่ใบหนึ่ง
เบิ่งเด้ออย่าขวมน้องเด้อ
เขาเลยส่งรูปมาแล้วก็ว่างบอกเรากินสมแล้วเราก็อยู่ในหันทางก็นับเงิน อ่ะเราสิว่า
เออบ่ต้องไปเอาก็ได้ขนาดนั้นนะ
มีไดมีใบลอยนำได
ไปไปเอาโลดให้เขาไปโลด
ไปซะไป
ไป
น้องเนยให้อยากขี่มื้อนี้สามลบแหละ
เงิน
สี่ลบเลยเนาะ
เงินขี่ก็ออกมาเบิดเลยนี่ นี่
ขี่รถเตะเออมื้อเช้านี่ก็ซอง
อืม มันสิหกลบแล้วเที่ยวไปเที่ยวมา
เอามื้อเช้านี่ไปเอาหยัง เออมันไปเอาหยังก็คือว่าไปโรงเรียนตอนแรกกับตอนเช้า
ก็ลบไปลบมา
ไปโลดสิบลบเก้าลบก็ไปโลด
ไปไปเอากระเป๋าเงินให้พ่อเข็มอีก
กระเป๋าเงินล้าน
ลืมนะลืมลาง
นิ้วเขา เป็นอะไรต่อ
จะไหวร้ายรถใหญ่เขาเด้ออันยามมื้อแลงนะ
พักกันไปละสินฮะไปยืนไว้
โอ้ยเขาหน่อยก็อาบน้ำแก้มแดงอ่องต้องเลยป้าลุงเลย
เพื่อกินนม
อาบน้ำใส่ชุดเหลืองเรียบร้อย อาบน้ำให้ตะเวนแน่มาเนี่ย
มันสิลม
ข้าวกินข้าวกับอะไร
ลมลม
บ่มีอะไรกินเลยนะ
พี่ยังมันชก
เห็นป่ะ ยกมือ
สบายดีตอนค่ำพี่น้องเอ้ยตอนแรง ตอนแรงพี่น้องเอ้ย พอกันอยู่สวนมื้อนี้ ถ้าว่าน้อยมาเก็บหัวผักบัวพี่น้องเอ้ยมันเป็นหัวบ่แล้ว
โคตรบ่แก่แน่
พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นบ่ได้มาส่องเบิ่งสวนเนาะ
นี่เราพันยัง
น้ำมาส่งอยู่ เอาทิ้ง ทิ้งลงให้ป้าดึงลงให้ป้าพุ่น เท่านั้นบ่
เก็บหัวผักบัวพี่น้องเอ้ย
ก็มันอ่อนแบบนี้
ดที่หัวมันน่ะนะ ตัวอ่อนเด้
ไป ลบ
เออสบายดี สบายดีพี่น้องมาลงคนผักบัวก่อน
โอ้ไปเริ่มลกตะพูมาแม่
โอ้เอาเสียมมาเป็นยัง
อืม
โอ้บ่เอาเสียมเนาะนี่เสียมนี่ดิสิ อย่ามันขาดจนเขาดึงก็จะขาดนะ
ได้บ่ใหญ่ไว้ได้พี่น้องหัวมันก็พอเป็นหัวอยู่สุดนี้
ดึงเสือใบเด้ เบิ่งเอาจากคนละตาโลด
อืม
มือกระตามา
แต่ว่าน้ำทะเมนี่หัวใหญ่อยู่
นี่ เขาก็เห็นอันนี้เอาลงจากหัวมันจังได้เบิดลำมัน
ปาด
อืมตัวใหญ่
เก็บเบิดก็สิได้หลายหลายโลอยู่พี่น้อง
สองกิโลซื้อมาปลูกแต่เบิดเงินเก้าสิบพันเนาะ
สองโลสิได้อยู่ประมาณห้าหกโลบ่จักเจ็ดโลบ่จัก
อืม เก็บบ่นะกะ เออเนาะ <laughs>
นี่ ถึงในฤดูกาลเก็บกู้แล้วพี่น้อง
อืม
กูแหละ
เก็บคู่ไว้แล้ว
นานนี่ก็ปลูกผักใส่ตุ้มใส่ไม้ก็งามอยู่ดอกมันมีผุนอยู่
อืม
เดี๋ยวสิไปเอาขี้หมูมาใส่อีก
เอ๊ะ หมวกกบเพิ่นนี่ใส่อยู่สองสามมื้อนะ
อืม
<laughs> ว่าว่าบุญก็ยังใส่ตัวเก่าหนึ่ง
ให้ว่าท่านได้ซักให้
ตัวหนึ่งก็มีอยู่เนาะจะปลาใส่
ซักอยู่ในกระตาแม่ห้ามเห็น
สมผักสุดก็คือบ่ได้กินจากเส้นเลยวะ
เอาอยู่ตู้เย็นผู้ กูจะมันสุ่มโพดจังหวะพอดีกิน
อ่าน้ำทำแม่นั่นคั้นใหม่เลยเด้อแม่แม่อ๋อ
ป๊าดโถผักอะไร
อืมหัว
เอาที่ดินออกเนาะ
อืมสั่นออกด้วยทีเดียวนะโอ้ยหัวใหญ่เลย
<laughs> คือว่าเขาว่าปลูกกับเป็นหัวใหญ่ให้ได้เนาะ
อืม
ตัวนี้ซื้อมาแตะปันโมงตัวนี้ คือนั่นที่ว่าซื้อเครื่องถักโศกมันหัวใหญ่ในจริงๆ
อื้อหือ
ผู้เขาขุดอะไรมันได้เบิดมันบอกขาด นี่ เขาไปเอาหน่อออก
โอ้ยผักสลัดแก่ๆบ่ได้เนาะ
ห่วยมันหลายเดือนเลย
มันสิเป็นหมากบ่เฮาจะเป็น
เป็น เป็นอะไรตัวบดิดถูกหัวมันไปอ่อนเนาะ
สารออกในดิน อืม เอาผักบัวไปลองไปมึงดู
โอ้ยหมา
ปาดเถอะ
<laughs> ขนาดเนาะ
ใหญ่ดีเลยพี่น้อง บ่เคยปลูกผักบัวได้หัวงามปานนี้จักเทื่อ
ปีนี้แหละได้
ตั้งแต่เกิดมา
ปลูกปลูกไปหลายจะเกลือเนาะปีละนานละสองนาน ปีแรกมันเป็นนานเดียวหนึ่งบ่ มันบ่มีหัวมัน
ย่างมาพี่เอ้ย
ที่แล้วเราบ่ได้กินซะนะหัวมัน
จ้ะมึงบ่ดึงมึงบ่เก็บในหนึ่งที่แรกนี่นะ
เก็บน้อยเดียวนะ
มึงบ่มีหลาย
ปีแล้วใครก็ทั้งบ้านใหม่เป็นปีนี้ทั้งบ้านใหม่น่ะบ่มีจังว่าให้เรานะ
มึงมีบ่
บ่มีผักบัวดอก
เปลี่ยนกัน เดี๋ยวจะเป็นบ่
ปีที่กายของเราเป็น
เอ้ยเอ้ยเห็นยังนะฮะนะ
อืมจะเขาเก็บสาตอนนั้น บางอันมันก็จะเปื่อย
เออ คนห้ามเห็นคักแล้ว ไอ้คนกินแล้วคนห้าม
เก็บผักบัวนานหนึ่งตัวนั้นแล้วก็มาเก็บอันนั้นอีกหน่อยหนึ่งมื้อน่ะได้เท่าใดจุก ลงสวนพี่น้องเอ้ย
สวนเก็บหัวผัก
เก็บผักบัวหัวผักบัว นานนี้ก็
ฮะ
อืม
โอ
ลำก็พอ้
ตะ
อ่อนเนาะ
มุเชนดินโลด
อืมตอนว่าน้อยคือไปเก็บผักอัน อันนั้นน่ะ หอมป้อมเลย
หือ เอามันไปส่งมาคุณบ่น่ะ
อืม พี่น้อง
ซ้ำเอามาดูซ้ำสิเติมเลย
ยกขึ้นให้พี่น้องเบิ่งดู
อืม
น้องไอ้ผู้ หัวผักบัว
อืม
อือหือ
ปีนี้จงชงจะได้ขายแหละนะ
ส่งจะได้ขายไผสิซื้อเด้
เขาบ่มีกิน ว้าแพ้บางคนบ่ได้เด้อ
บ่บัด ไว้พุ่นแหละ
จ้ะผู้มันมาหอดเองมันติดนะว่าคนจะขายนะแม่ มันขาย
ขายได้น่ะอาบน้ำแล้วนะ
มันขายแล้วนะมันขายอันในพัก <laughs> มันย่างมาเองบ่น่ะ
อืมมาเอง
อืม
เอาไปส่งมันก็มาที่เนาะ
อ้าโถแม่กอกอน่ะนะบอกดูหน่อยแม่ย่าน่ะ ฉันเอาด้วยค่ะ
ปลูกกับปลูกในเดียวเอ่อปลูกยิ้มเดียวเลยแต่ว่ามันใหญ่
ยิ้มเดียว
อืม
อันนี้ก็เจ้าว่ายิ้มเดียวนี่ว่าอย่างเนี่ย
อืมวะ
โอ้พี่น้อง
แต่ยิ้มเดียวแล้วก็ปลูกจะได้จ้ะ
ปลูกยิ้มเดียวเพราะว่าออกลายลีโลน
ปลูกพอเดียวแหละ ดีก็
โอ้ ยิ้มเดียว
เขาดึงมันจะขาด เขาง่ายไปเลยเลยนี่เอา
อื
มันจะบ่ขาด
ม อ้าวไปทำ อ้า
นานเก่าก็จะเอาผักก็ปลูกอยู่ น้ำเนาะ ปลูกผักใหม่ผักเที่ยงแต่คันฝนตกมาแล้วมันบ่งามผัก
บ่งามติดผากโลดแดงขึ้น งามบุกอยู่ใช่บ่ยามผมจังบ่ได้กินน่ะ
อืม
ปลูกหญ้า
หัวมัน ทอนดิ
เอาไปดึงโกบักแตงแหน่ได้ค่ะปลูกบักแตง
อ่ะเอาขานี่ก่อน ง่ายคือนั่นนี่มันจะบ่ขาด นี่ พูดมันก่อยเบิดเลยหัวมันน่ะ มันจะคู่ถึงเบิดเลย เน่าแล้วเอาผลห้ำนี่เน่าแท้ เอาเครื่องปลูกเข้าไปให้ผลห้ำ มันจะเป็นแนว เปิดเปิดเป็นซอยเขาเปิดโอ้ยไปเหยียบไปเหยียบมักแตงมุนเบิดแล้วบ่หา
เก็บใส่เก็บใส่
ซอยคือกันบ่น่ะเอา
อืม
เออเถอะ อันนี้จะได้เท่าได้โล เนาะเหมือนว่า อือ
ยกขึ้นดู
เฮ้ย
ยกขึ้นดูให้ปลาลุงเบิ่งดูใหญ่ๆโลด
เอ้ย
ผล
โอ้ยใหญ่เลยโหยกยกยก
ยกขึ้น
ผลผลิต
หัวพักบัว
อือหือเนาะ
ฮักเอานานเดียวบ่นี่
เบิดนานเลยบ่
โอ้ลูก ลูกแม่
หมดนานนี่แหละ
ออกไปขุดอันลักพวกก็ได้ครับค่ำแล้วมันบ่ได้จักลัก
ได้เต็มกระซ้ำ อย่าไปอย่าไปยังไงกัน
กิโลหนึ่งได้ปลูกนี่อัพมือน่ะก็เอาแน่แล้วนี่เนาะ กิโลหนึ่งไม่ได้ช่องนานทั้งตัวนานตันเด้ ตัวเก็บแล้วนะ
แม่น
ตัวนั้นก็โลหนึ่งตัวปลูกนะฮะก็
อ้าโถ สอนเด้
อืม เอาละ
เข็มก็ไปเก็บลัก
ขาด
พุดลัก
แล้วมันก่อย
อืม
หัวมันชะงะอยู่
โอ้สงบอยู่
แต่แท้ปลูกพอเดียวเนาะมาปลูกนิ่มเดียวหนึ่ง แล้วคนผู้มีก็ซื้อไปไว้กิน ก็ซื้อ
ซื้อดีนะ
อืม ใส่มกกระป๋อมก็แซ่บ
บ่บ่บ่
ก้อยกระป๋อมหัวมัน แซ่บดี
แม่น อ้าตัวหัวใหญ่เลย
เหงาเดียว
โอ้เล็กน้อยมาแล้วได้ปะ ถ้าเล็กน้อยมาแล้วบ่
มาแล้ว
อุ้ยนายอันนี้ก็ได้อีกได้นี่แม่
ฮะ
นี่ในพักนี่นะ
ว้าวบไดคูซ้ำ
อื้อ
เอาแนวมาคูดิ
หายังมาคูเอา
เด็กหน่อยก็บ่มา
เอาเอาเอายังวะเอาแหย่งบ่
เอากระสอบมาปูเอาลูก
อืมจังบ่อันนั้นเนาะ
อืม มาสอบมาปูลงเลยเขาก็ ปูลงหัน
เอาได้แม่เอาไป อืมจะอ่อน เด็กน้อยเอากระสอบมาแน่
เอากระสอบมา
กระสอบปูนก็ได้มา
ผมมีบ่นั่น เออ หวยมันมันยังให้ลงหรือบ่ฮะ ไปหมดก่อน หมดซะก่อนมันลงงัวเห็ดบ่ฮะ โอ้ยงัวเห็ดขาลงอีแหละ มาเต้นต้นน่ะ ไปถอดไปไปน่ะก่อนปิดก่อน ปิดซะ ฮะ พี่กูต่ออยู่มันก็ลงไปเต็งกันเด้ อันท้ายที่มึงเห็นล่มฮะเด้ ไม้ไผ่มึงเห็นล่มลงไปน่ะมันก็งัวพานแล้วมันล่มลงไปเต็งน่ะ งัวเต้นออกควมหา
เอากระสอบมาคุเอาในพักนี่ เอาไปได้ลูกมา หมุนเข้าไปเฮ็ดหยัง จุ่มเอาบักถั่วไป บักเท่า กินกับบักถั่ว ไปไว้แน่
ยังอีก
ไปซื้อนั่นถ้าได้ไปห้านค้านั่นเดี๋ยวซื้อ แค่แต่ซื้อประหยัดไว้แน่เงินน่ะว่ะ
มันหายากค่ะบ่มี มันอึดเงิน
เงินเฮาบ่มีแต่แล้ว กินก็ซื้อซ้ำหมู่ซื้อ
ยัง
เขาก็บ่ได้ฟังนำ
ซื้อคือเจ้าผู้มีเจ้าผู้บ่มีคนไปซื้อเบิด ไปซื้อกินไรมือมันอึด
โอ้ยเสร็จละซ่าเป็นได้คุบหนูว่าอุลุบหลุด
<laughs> พี่นายพักข้างๆลุงพี่
มาคุเอาในพักพี่
พูดนะพักไป
มามาบ่ไปให้ปุ้ยนะ ปุ้ยไปเข้ามายังปุ้ยเอาไหมปุ้ย
พี่ได้พักได้พักกาดช่อมพี่เลย
อ๋อถูกพี่น้องเลยเต็มกระซ้ำเลย
แต่ซ้ำก็กตา
อืม
นานเดียวนี่
ยังบ่เบิดอยู่
วาย
มึงดูนะ
จะได้ถือจักที่มันจักโลเนาะโมเมนว่าว
อืม
บ้า อือ มาหา
พูนในพักทางหลังจ้ะพูน
พูดนะพักบัวนะนะพักอันนั้นเลย
เออนั่นแล้ว หักเอาหักเอาแล้วมาคุใส่กระสอบ
คูเอา หักกับคูคูใส่กระสอบ
นี่
เออ
เออหักเอาหอดนั่นจนมันเบิดพูน
ดึงขึ้นรถมันจะสบาย
เออ
ดึงหากมันขึ้นมา
ดึงได้บ่
หักคูถึงเบิด
ได้อยู่กระเป๋าเงินพอเข็นนะ
จะจะไปเห็นยังนี่ ฮะ
เอาในมันโอ้ตัวมันบ่ทันอันนั้นก็มีเนาะ
เออคูเอาสักคูเอาเถอะกระสอบคูลงหัน
ยามัน อือ
ไว้หักกระสอบนะร้อย
ตัวแก่ก็เอาติ
เอาตัวแก่แล้วเห็ดแนวนะ
มาก็เฮ็ดหยังลูก
ผักกาดชอม จะเคลียร์ขี้ดินมันคุดนี่แหละ
อืมอย่าเฮ็ดช่วยงารู้จักความ น่ะรู้จักความ
เบิดละ
คุใส่อันนี้แล้ว
ยังที่บ้องแก่ๆก็เอา
แล้วก็เอาตัวแก่ให้แล้ว
เออไว้ปลูกเอาไว้ว่านอีก
ให้บอกตัวแก่ก็เอาตัวเขียวบ่เอา
อืม
เอา
เออตัวเคลียร์ป้าซะก่อน
เต็มกระซ้ำละ
ป้าไม่ใช่นี่
เด้ใส่กระสอบมันได้คุลง
กูจะโฉบนั่นไว้นะ
คุระดับหน่อย
ปูลงรถปูลงรถนี่
ปูลงปูลงแล้วก็คุ
เออคูเอา เอานอนลงหันแล้วก็คูลงอย่าไปเหยียบบักแตงมุนบ่ได้นั่นนั่นนั่นบักแตงสิมุนบ่ได้นี่
เอาออกเลยผูไปคุปู
ป้าป้าว่ายังได้กับโฉบผู้ออกนอกพุ่น บักแตงสิมุนบ่ละผู้มันจะหักบ่ได้นะ
ไปเลยไป
มา ครูลง ไงมันนั่นอ้าวกันนะ
จะมุนไปมุนออกมาไปไปไปหาเอื้อย
ออก
หลายอีหลี มันมันมัน
ซื้อ
หัวหอม
เก้าสิบปลายพันบ่มาปลูก ได้อยู่
ได้ขึ้นอยู่
อืมได้อยู่ดอกขึ้นแต่ขายก็ได้ ขายอยู่แล้วกินบ่เบิดดอกมาหลาย ไปไปกินเบิดไปปลูกเบิดแทะ ตายเลยแหละ
ครูทำแบบนี้
เออครูเอาเอาแต่ในมันเพื่อจะเอาเอาออกก็ได้นะกลางมันนะครูลงแล้ว มันแล้วเขาก็จังหุบถิ่ม
เอาไว้สูง
แต่หัวงาม
เอาดึงแล้วมันขาดมันมันมีหมองสิมัด
อืม
เอาขึ้นนี่มันสบาย
แม่น
สั้นออกนี่
อืม
เป็น ฮะ ไปดึงมันขาดไปแล้ว
แม่น
เห็ดแต่พอขาดรู้นะ ขาดหน่อย
หัวงาม
ก็คือบุเคลียร์ออก
ถูหัวมัน
เคลียร์ออกทำเป็นดำๆเออเพื่อนว่าให้
ว้าตัวจริงมันเมายังได้ทำ
ฮักแล้ว
เคลียร์มันเจ็บอยู่
โอ้เหงาเนี่ย
โอ้ยหมาน
จะบ่จะไป
หมาผักบัวปีนี้
หมานผักบัวป่าลุงเอ้ย
จะได้เงินอยู่ดอก <laughs> ก็ขายก็ได้
อ่าถงเอาหนึ่งเอาหนึ่ง
อันหนึ่งไปสิบเนาะ
อืม มาหาประเทศยังมาหาผัด โอ้ย เอาผักสลัดถือมาป่าป่ะ มามาใช้ไปให้ป่าซะ
เฮาเห็ดอันนี้แหละเฮาโดดน้ำเด้อ
ว้าว ผู้น้านี่มาหดกันหมักแตงให้เนี่ย
หาฮดกับปลูกกันนะนะชู
อือ
มาโพดธนาคารนี่ก็ได้
อือ
เออ
ป้าดเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เหลือน้อยหนึ่งพอดีเลย
น้ำห้อยทางมาเบิ่งนี่ไหมน่ะ
โดยพอกันคลิปหน้าป้าลุงขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมาชม
สบายดี
หลายๆแห้ง